โยกไปโยกเต้นดิ
อ่ะโยกลูกโยก
เต้นโยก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 เต้นดี ดีโยกโยกโยกดีเต้นดีดีโยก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 เต้นเต้นด้วย
เอ อ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวเรามาดูควาญรักกำลังทำอะไร
สวัสดีครับ ควาญรักกำลังให้
อันนี้สวัสดีครับ
ครับควาญรักกำลังให้วิตามินซีนะครับ กับ แคลเซียมนะครับให้กับช้างเด็กให้กับคุณทองนะครับผมแคลเซียมก็10นะครับวิตามินซี5นะครับผมเพื่อเสริมภูมิต้านทานนะครับผมให้กับ ช้างของเรานะครับแม่ๆวันนี้ตื่นแต่เช้าครับผมตื่นแต่เช้ามาฝึกนะครับฝึกคุณทองมีข่าวดีให้แม่ๆได้ชมความน่ารักของคุณทองนะครับ ก็ คุณทองเต้นเป็นแล้วนะครับแม่ๆคุณทองเต้นเป็นแล้วครับ
เต้นท่าไหนบ้าง
เต้นได้กำลังได้หนึ่งท่านะครับกำลังได้หนึ่งท่านะครับอ่ะมา อ้าปากขึ้นหน่อยอ่ะ สูงบนสูงอ่ะอัพ อ่ะอัพ กินยาไปต้องใช้น้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บ นะครับผสม
ตอนนั้นฝึกกินยายากมากเลยนะคะ ได้กินไม่ได้เลยนะคะ ต้องเอาน้ำตาลปี๊บห่อไว้
สงสัยหมดแล้วครับนี่
ไหน
โอ้ยยังไม่หมดมา มาเร็วหิวน้ำบ่
อันนี้ก็ เป็นอาหารนะคะ อาหารที่คุณพ่อคุณแม่ให้มาวันนั้นเนาะ ที่ว่ามาเยี่ยมนะคะ ก็แบ่งไปให้ทีมงานอีกรวมเป็น15เชือกนะคะ
เดี๋ยวให้ทานก่อนครับ ให้ผมเติมพลังก่อน
เหมือนเขาคันน่ะ เหมือนมีแมลงอะไรมาตอมเขามาโรมเขาเนาะ เขาแบบเขากินไปเขาก็จะเบี่ยงมือไปอะค่ะ ผิวหนังอ่อนด้วยน้องขุนทอง
เอาสวัสดีตอนเช้าคุณแม่ก่อนสวัสดีครับก่อนเร็วครับสวยๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวยๆดีๆครับสวัสดีครับ
<laughs> ปากก็เคี้ยว สวัสดีครับ
เอาสวัสดีครับ สวยๆครับครับเสียงดังๆครับเร็วครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ผมกินแล้วผมจะมาเต้นโชว์แม่ๆครับ เพราะว่าผมเพิ่งเป็นครับพ่อเพิ่งฝึกให้ผมครับ
มาดูนะคะว่า ได้แล้วจะเป็นท่าแบบไหนนะคะ น้องขุนทอง ดูเขาคันนะ
เหมือนมีแมลงครับแมลงตอมเขาอยู่
ตรงท้องเขาจะอ่อนมากนะคะ เนื้ออ่อน
คือตอนเช้าแบบนี้แหละครับ ถ้าเป็นตอนเช้าก็จะมีแมลงเราก็ต้องปัดให้บ้าง
<laughs> พี่ขุนยังอยู่ในบ้านนะคะหนูนเห็นแต่หัวโยกโยกอยู่โน่นค่ะ
มันจะอิ่มไหมลูก พูดต่อ อ้าว ไปเอาเพลงกระตึมมาเปิดให้คุณทอง เต้นหน่อย อยู่ข้างบน
ชอบกินอะไร ข้าวโพดกับกล้วย อร่อยไหมลูก ทั้งกินทั้งไล่แมลง เอ๊ะ คันมาลูก โอ้โอ้
เดี๋ยวรอชมขุนทองแดนนะครับ เดี๋ยวรอเครื่องเสียงเราก่อนครับ
ดูกระพือหูพึบพับพึบพับ โอ้ยเบียกมาจะโดนหน้าคุณแม่แล้วขุนทอง
เอากระตึมหน่อย มา คุณทองปะทีนี้ มาเร็วมาโชว์แม่แม่มา
มาโชว์แม่แม่ครับ
ครับ มาเร็วมา ดูครับ มา คุณทองมา เอา นี่
<laughs> พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วครับ
แม่แม่พร้อมกันหรือยัง
เอาสูเล่น
อ้าว
เล่น เล่นดิโยกไปโยกเต้นดิ
โยกลูกโยก
โยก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 เต้นดิดี ดีโยกโยกโยกดีเต้นดีดีโยกโยก
เออ
โยกเต้นเต้นไปดี
ทั้งเต้นทั้งไร้แมลงเนาะขุนทอง
โยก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 ไปลูกโยกไปโยกไปคุณทองโยกไป โยกไปโยก โยกไปเต้นเต้นเต้นดีโยก
แอะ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 
โยกโยกไปโยก โยกคุณทองโยก
ดนตรีมา ท่าเต้นก็มาเลยครับ
โยกโยกโยกไปโยกไป
เอ มีหมุนขา
นี่ ยกไปดิเต้นยก ยกไปยกไปยกไป ยก ยกไปยกยกไปยก ยกไปยก ยกคุณน้องยก ยก
อ่า
ยกไปยกไป ยก ยกไปยกไป ยกคุณน้องยกไป
ถึง
ยกไปยกไปดิดิยก
โยกลูกโยก
ยกไปยก ยกไปดิดิยก ยก ยกดิ
มีส่งเสียงอีกนะคะ
ยกดิ ยกดิ ยกเต้นไปเต้นไปลูกเต้นไปนี่ สูงขา
นี่นะคะ
นิ่ง
เดี๋ยวเต้นเสร็จก็มาโชว์นะคะโชว์หล่อ
นิ่งขา
ยืนให้ถ่ายรูป
สูงบน action ดีสูงบน action ดีขา action ดีอันแน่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 
แน่แน่อยากเต้นต่อเพลงจบแล้วเพลงจบแล้วยังอยากเต้น
ยังจะเอาอีกครับยังจะเอาอีก
ยังจะเอาอีกนะคะขุนทอง
ยังจะเอาอีก สูง สูงบน action ดีขาสวยๆอันแน่อันแน่อันแน่ถึง
ถึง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 
นั่นแน่
เต้นแบบไม่มีเพลงลูก
เอาเต้นเปล่าๆกันครับโยกไปโยกไปเต้นสูงโยกโยกโยกเต้นไปโยกไปโยกไปโยกไป
เอ๊ะเอ๊ะแน่ดูทำถึงถึงถึง
โยกไปโยกไป
ถึงถึงถึงอ่ะถึงถึงถึง
โยกไปโยกไป โยกไปโยกโยก นั่นดิโยกไปโยกไปโยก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 ครับ
นี่แหละแน่
โยกไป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 โยกโยกไปโยก
นี่เป็นท่าแรกนะคะท่าเต้นท่าแรกของน้องขุนทองนะคะ
โยกไปเต้นเร็วเต้นโยกไป เต้นโยกไปขุนทอง
โยกหัวกับยกขานะคะ
เต้นดีดี
ก็รอดูว่าต่อไปจะเป็นท่าไหนนะคะก็เดี๋ยววันนี้นะคะเราก็จะให้ก็มาฝึกกันเท่านี้นะคะเดี๋ยวจะให้น้องได้พักผ่อนนะคะต้องฝึกตอนเช้าๆนะคะเพราะว่าอากาศดีน้องก็จะได้ไม่หงุดหงิดไม่เครียดเนาะก็กราบขอบพระคุณ
เต้นดีดีสูง
FC ทุกท่านทุกคนเลยนะคะที่เข้ามาชมคลิปเข้ามาให้กำลังใจนะคะครอบครัวขุนเงินขุนทองตลอดมานะคะ ก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ต้องขออนุญาตหยุดคลิปไว้เท่านี้นะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ